พี่ม่อมตอนแรก
ไม่มีครับไม่มี
อันนี้ครั้งเดียว
อันนี้ครั้งเดียวครั้งนั้นไงที่เรามาทำกันนั่นแหละ
อือหือ เห็นน้ำยางออกแล้วนะคะ นี่
พูดได้ด้วยเหรอ
สุดยอด ครั้งเดียว
อันนี้คนเดียวนะ มันเริ่มออกจากที่มันไม่เคยออกเลยนะ
อืม
อันนี้ก็จากที่มันไม่เคยออกเลยนะถือว่ามันออกได้ดีนะเนี่ย
อันนี้จากมันไม่เคยออกหรอพี่ม่อม
จากไม่เคยออกเลย คือน้ำแห้งไปเลยไม่ไม่มีน้ำเลยอะ
อืม
ไหนวะ
นานแล้วใช่ไหมเนี่ย
อ่าตั้งแต่ตั้งแต่สองปีที่แล้วแล้วกรีด กรีดแล้วมันหยุด กรีดแล้วมันไม่ยอมไหล มันกรีดต้นมาเลย แต่นั้นเราสองต้นหนูเหลือก้าไม่ใช่ละมั้ง
สามต้นนะ
เลยต้นระเบิด เปลือกแตกหมดเลย
อืม
เปลือกเป็นแบบเนี้ยกรีดไม่ได้อ่า
กรีดไม่ได้กรีดไม่ได้เรา
อันนี้มันเริ่มทิ้งเปลือกที่มันระเบิดทิ้งเนี่ย
อ่า
เสร็จแล้วนี่ผิวใหม่
ผิวใหม่พร้อมกรีด
พร้อมที่จะกรีดได้ต่อไปอ่า
จากที่ไม่ได้กรีดเลย
จากจากที่ต้นกรีดแล้วน้ำไม่ออก แล้วต้นระเบิดก็เลยหยุด
อ่า
แล้วต้นแตก ก็ไม่หาย
อืม
พอโดนยามันก็ทิ้งเปลือกเก่า
พอโดนอาหารเสริมตัวนี้สองครั้ง
สร้างเปลือกใหม่ อ่า ได้เปลือกใหม่มานี่
โอ้สุดยอด
เต็มตัวที่จะน่าจะได้ออกอีก พอนี่จากการเจาะดูนี้แค่นี้ก็นี่
อืม
นี่จากไม่ออกเลยนะ นี่
อืม
อันนี้เจาะไปหน่อยเดียว น้ำยางมีแล้ว
อืม
ชัดเจน คือว่ามันดีขึ้น ดีขึ้นจริงๆ จากเคยที่เคยใช้อย่างอื่นมาคือมันมันไม่เห็นผลไง มันไม่ค่อยหาย
อืม
ตอนนี้มันมันมันน่าจะดีขึ้น เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันก็จะทิ้งเปลือกเก่าแบบนี้หมดเนี่ย
อืม
สร้างเปลือกใหม่
นี่
ที่ดีกว่าเดิมโอ้
ดูน้ำยาง ดูน้ำยาง
อันนี้ออกดีว่ะ นี่แค่เจาะนิดเดียวนะเนี่ย
จากไม่ได้กรีดหลายรอบ หลายนานแล้วเนาะ
นานมาก อันนี้ปิดมานานแล้วปิดประมาณสักสองปีได้แล้วมั้งสองสามปีแล้วไม่ได้ไม่ได้ยุ่งกับมันเลย
ยางระเบิดปีนี้กรีดได้พี่ม่อม
ปีนี้น่าจะกรีดได้เพราะมันเออมันออกอย่างเงี้ย หน้าต่ำๆอย่างนี้มันยังออกขนาดนี้แสดงว่ามันมันเอาเรื่องแล้วแหละ
อืม อืม
จะดูเอาแบบของจากมาเลยไหมมาเลยมาเลยเนี่ย นี่ครับ หลักฐานครับผม
จาก อันนี้จากมาเลย
อันนี้ฮอร์โมนจากมาเลยมาเลยเนี่ย
อันนี้หลัก
ปึ๊บ ต้นเริ่มแตกแล้วนี่มันเริ่มหายแล้ว
อืม อันนี้ก็ใช้ไจก้าลาชูเล่เหมือนกัน
ใช่แล้ว
จากที่ต้นแตกยางระเบิด
ยางระเบิดไม่ยอมเคาะยาง
อืม ปีนี้พร้อมพร้อมกรีด
ปีนี้จะลองเปิด ใหม่ น่าจะออก คิดว่าออก จบการประมูลครับ
<laughs>